بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ ขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่ การเรียนการสอน ในวิชาฟารอเอ็ด วิชาการแบ่งมรดก ตามหลักการอิสลาม เราได้เรียนไปแล้ว ในบทเรียนที่แปด นะครับ ว่าด้วยเรื่องการหาจำนวนส่วนของกองมรดก หรือวิธีหาจำนวนส่วนของกองมรดก ว่าเราจะมีขั้นตอนในการหาอย่างไร วันนี้ผมสัญญากับพี่น้องไว้นะครับว่า เราจะมีแบบฝึกหัดนะครับ วันนี้ ไม่ต้องเอาหนังสือมาหรอกนะครับแต่ถ้าเกิดเอามาแล้วก็ เปิดไปในหน้าที่สี่สิบสามก็แล้วกันนะเราจะทบทวนบทเรียนที่แปด เกี่ยวกับวิธีหา จำนวนส่วนของกองมรดก หรือง่ายๆจำนวนกองมรดกมันจำนวนเท่าไหร่กี่กองกันแน่เนี่ยเราจะหากันอย่างไร ซึ่ง ได้เรียนให้พี่น้องทราบไปแล้วว่า <coughs> สำหรับบุคคลที่ ได้ เรียนรู้หรือเข้าใจเรื่องการหาคอรนอ ก็จะเข้าใจทันทีเลยนะครับไม่ต้องมาเอาสี่ขั้นตอนนี้มาเป็นหลัก แต่สำหรับคนที่ไม่ได้เรียนคอรนอหรือไม่รู้ก็เอาสี่ขั้นตอนเนี่ยเป็นหลัก ที่เราได้เรียนไปแล้วสี่ขั้นตอนนะครับแล้วก็หาจากเลข หาจากเลขเศษส่วนแค่หกตัวเท่านั้นนะ เอาย้ำ หาจากเลขเศษส่วนแค่หกตัวเท่านั้น หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสาม สองส่วนสาม หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนหกแล้วก็หนึ่งส่วนแปด นะอันเนี้ยให้พี่น้องจำต้องท่องจำไว้เลยนะ วิธีการหา สี่ขั้นตอนบอกกับพี่น้องไปแล้วบางทีมันหาสุดแค่ขั้นตอนแรกขั้นตอนเดียว นะครับเช่นมีหนึ่งส่วนสองก็หนึ่งส่วนสองก็เอาตัวเดียวมาเป็นหลักหนึ่งส่วนสองก็สองกองนั่นแหละ เป็นเป็นอะไรล่ะเป็นจำนวนส่วนของกองมรดกเป็นต้น เอาละก่อนจะเป็นแบบฝึกหัด ทวนนิดนึง นะพี่น้องดูบนกระดาน วิธีการหาจำนวนส่วนของกองมรดกข้อที่หนึ่งก็คือตามาซนต้องหาอันนี้ก่อน ตามาซนคือส่วนที่เหมือนกัน วิธีการก็ตัดตัวหนึ่งออกไป นะครับ วิธีที่สอง ส่วนร่วมกัน นะครับหาตะดาคนตะดาคนแปลว่า ส่วนน้อยหารส่วนมากลงตัวพอดี ก็ตัดตัวน้อยออกไป เอาตัวมากมาเป็นหลัก นะครับเอาตัวมากมาเป็นหลัก หลักตรงนี้แหละนะครับบางทีมันสิ้นสุดแค่นี้หลักตัวนี้แหละก็เป็น จำนวนส่วนของกองมรดก ข้อที่สามส่วนควบกัน ก็คือมีเลขกรุ๊ปหนึ่งเป็นเลขคู่กันทั้งคู่เลยเป็นเลขคู่ทั้งทั้งกรุ๊ปนะครับ หนึ่งส่วนสอง นะครับอ่าขอโทษทีหนึ่งส่วนสี่ แล้วก็หนึ่งส่วนหก เป็นต้น สี่จำนวนน้อยกว่าเอาไปหารหกไม่ลงตัวอย่างเนี้ย วิธีการทำก็คือหักสี่เนี่ยออกไปครึ่งหนึ่งเหลือสองเอาสองไปคูณหกก็เท่ากับสิบสอง หรือหกหักออกครึ่งหนึ่งเหลือสามเอาสามไปคูณสี่ก็เป็นสิบสองเพราะนั้นสิบสองนี่ก็คือจำนวนส่วนของกองมรดก ซึ่งถ้าหากว่าส่วนควบกันเนี่ยเป็นเลขคู่กันทั้งสองตัว ส่วนน้อยไปหารส่วนมากไม่ลงตัวนี่แหละเขาเรียกว่าตะวาฟุก นะครับ ข้อที่สี่ ตะบายุนส่วนต่างกัน ส่วนต่างกันนี้ก็คือเช่นหนึ่งส่วนสามกับหนึ่งส่วนแปด ทำยังไงครับเอาแปดไปคูณสามเลยแปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นั้นก็คือจำนวนส่วนของกองมรดก หรือ หนึ่งส่วนหนึ่งส่วน โทษทีหนึ่งส่วนสาม กับหนึ่งส่วนสองใช่ไหมหนึ่งส่วนสามกับหนึ่งส่วนสองเอาสองไปคูณสามเลย สอง สาม หก หกก็คือจำนวนส่วนของกองมรดกเป็นต้น นะครับอันเนี้ยสี่ขั้นตอนตรงนี้เราได้เรียนไปแล้วในสังสองคาบที่ผ่านมา วันนี้เป็นแบบฝึกหัด นะดูแบบฝึกหัดที่หนึ่งเลย ซึ่ง จะให้พี่น้องไว้สักสองสามแบบฝึกหัดในวันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้ให้เคลียร์เลยแล้วก็ เรื่องการหาจำนวนส่วนของกองมรดกจะไม่กลับมาคุยแล้วนะ พี่น้องต้องไปทบทวนเองนะ เราเรียนกันมาสองคาบแล้วนะครับคาบนี้เป็นคาบที่สามเกี่ยวกับเรื่องการหาจำนวนส่วนของกองมรดก ดูแบบฝึกหัดที่หนึ่งเลยพี่น้องอดู นะครับพี่น้องจดตรงนี้ไว้ก็ได้นะ จงหาจำนวนกอง ของมรดก จาก เลขเศษส่วนกรุ๊ปต่อไปนี้ จำนวนกองของมรดก จากเลขเศษส่วนกรุ๊ปต่อไปนี้ นะ มีหนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนหก สองส่วนสาม หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสามแล้วก็หนึ่งส่วนหก มีทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีหกตัว โจทย์ที่ตั้งก็คือจงหาจำนวนกองของมรดก จากเลขเศษส่วนกรุ๊ปต่อไปนี้ เราเรียนไปแล้วนะครับมีเท่าไหร่นะสี่ขั้นตอนที่เราจะหา อ้าว ดูต่อไปขั้นตอนที่หนึ่ง ต้องจับคู่ตามาซน ตามาซนแปลว่าอะไรเนี่ยตรงเนี้ยถ้าคุยถึงตรงนี้พระพี่น้องก็ต้องจำได้ว่าตามาซนคือส่วนที่เหมือนกัน จับคู่ตามาซนก่อน แล้วตัดออกหนึ่งตัว นะ ในเนี้ยมีตามาซนเนี่ยหนึ่งส่วนสามกับสองส่วนสามเหมือนกัน นะแล้วก็มาอีกตัวนึงก็หนึ่งส่วนสามเหมือนกันเอ๊ะจะทำยังไง แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งหนึ่งส่วนหก กับหนึ่งส่วนหก นะครับคำสั่งก็คือต้องจับคู่ตามาซนก่อนแล้วก็ตัดออกหนึ่งตัว นะครับ อ่ะดูนะ จับคู่ตามาซนนะหนึ่งส่วนสาม กับสองส่วนสาม มันเหมือนกันใช่ไหม ตัดออกหนึ่งตัวหนึ่งส่วนสามกับสองส่วนสามก็ตัดหนึ่งส่วนสามออกไป ตัดหนึ่งส่วนสามออกไปแล้วนะเหลือเท่าไหร่เหลือห้าตัวแล้วนะ อ่า ถามว่าตามาซนมีอีกไหมเอามีอีก มีสองส่วนสามกับหนึ่งส่วนสามเนี่ยสามกับสามวิธีการก็ตัดออกหนึ่งตัวก็ตัดสองส่วนสามออกไป นะ มีอีกเปล่าหนึ่งส่วนสามไม่มี ถามว่าตามาซนหมดหรือยังยังไม่หมดเพราะมันจะมีหนึ่งส่วนหก กับหนึ่งส่วนหกอีกสองตัว ทำยังไงครับ ตัดออกหนึ่งตัวหนึ่งส่วนหกกับหนึ่งส่วนหกก็ตัด ออกไปอีกตัวหนึ่ง นะตัดออกไปเรื่อยๆมันก็จะเหลือเลขอยู่สามกรุ๊ปเอ่อสามตัวหนึ่ง สอง สาม นะครับเลขเศษส่วนหนึ่งส่วนหก หนึ่งส่วนสี่แล้วก็หนึ่งส่วนสาม นะครับเอาละขั้นตอนที่หนึ่งเราทำหมดเรียบร้อยแล้ว ทำหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ หาตามาโซนแล้วก็ตัดออกหนึ่งตัว นะครับตามาโซน เนี่ยหนึ่งส่วนสามกับสองส่วนสามก็ตัดออกไปตัวหนึ่ง แล้วก็สองส่วนสามกับหนึ่งส่วนสามก็ตัดออกไปตัวหนึ่ง ก็เหลือหนึ่งส่วนหก กับหนึ่งส่วนหกก็ตัดออกตัวหนึ่ง ทำไปทำมาเลขเหลือแคบลงแล้วนะเหลือสามตัวละหนึ่งสองสามนี่คือขั้นตอนที่หนึ่ง หาตามาโซนแล้วก็ตัดออกหนึ่งตัว ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สองเนี่ยให้จับคู่ตาดาคน แล้วตัดส่วนน้อยออกไป ตาดาคนคืออะไร ตาดาคนคือส่วนน้อยไปหารส่วนมากลงตัวพอดีอันนี้เรียนไปแล้วพี่น้องต้องไปทวนนะ ตาดาคนคือส่วนน้อยหารส่วนมากลงตัวจับคู่ซิมีไหม พี่น้องดูซิมีไหม ปรากฏว่ามีครับ หนึ่งส่วนหก กับหนึ่งส่วนสาม ส่วนน้อยนี้ไปหารส่วนมากลงตัวพอดี ทำยังไงครับเขาบอกว่าตัดส่วนน้อยออกไป ก็ต้องตัดตัวนี้ออกเอาตัดออก อ่าพอตัดออกไปแล้วภาพเหลือเท่าไหร่ละเหลือหนึ่ง เหลือเหลือสองตัวละหนึ่งตัวสองตัว เหลือหนึ่งส่วนหก กับหนึ่งส่วนสี่ นะหนึ่งส่วนหกกับหนึ่งส่วนสี่ มันอยู่ในกฎอะไรเนี่ยหนึ่งส่วนหกกับหนึ่งส่วนสี่เนี่ยเป็นเลขคู่กันทั้งสองตัวแต่ว่าส่วนน้อยไปหารส่วนมากไม่ลงตัว นะวิธีการทำขั้นที่สาม จับคู่ตะวาฟุก ตะวาฟุกคือ เป็นเลขคู่กันทั้งสองตัว ส่วนน้อยไปหารส่วนมากไม่ลงตัว นะครับเขาเรียกตะวาฟุก แล้วหักส่วนหนึ่งออกครึ่งหนึ่ง แล้วนำเอาไปคูณจำนวนเต็มของอีกส่วนหนึ่ง นะครับตรงเนี้ยมันคืออะไร หนึ่งส่วนหก กับหนึ่งส่วนสี่เป็นตะวาฟุก นะ หักหกเนี่ยออกครึ่งหนึ่งเหลือสามเอาสามไปคูณกับสี่ได้เท่าไหร่สิบสอง หรือหักสี่เนี่ยออกครึ่งหนึ่ง ก็คือสี่หักครึ่งหนึ่งเหลือสองเอาสองไปคูณกับหก เป็นเท่าไหร่ครับสิบสองนะครับ ดังนั้น จำนวนส่วนของกองมรดก ของเลขเศษส่วนกรุ๊ปนี้กรุ๊ปเนี่ยกรุ๊ปเนี่ยที่เราเรียนมาเมื่อสักครู่เนี่ยทั้งหมดเลย จึงได้เท่ากับสิบสอง เพราะฉะนั้นสิบสองนี้ก็คือจำนวนส่วนของกองมรดกหรือจำนวนกองมรดกนี่แหละคือสิบสอง อ่ะทวนตรงนี้นิดนึง พอเราหาทีละขั้นทีละขั้นหาตามาส้นก่อนมาเสร็จแล้วก็มาหาตาดาโคนนะครับหาตาดาโคนเสร็จเรียบร้อยปั๊บมันเหลือตะวาฟุก ยังไปไม่ถึงตะบายนตะบายนคือส่วนต่างกัน อันเนี้ย หก เป็นเลขคู่ สี่ก็เป็นเลขคู่แต่ส่วนน้อยไปหารส่วนมากไม่ลงตัว เราเรียกว่าตะวาฟก วิธีการก็คือหักหกเนี่ยออกครึ่งหนึ่งเหลือสามเอาสามไปคูณสี่ก็ได้เท่ากับสิบสองหรือ จะหักสี่ออกครึ่งหนึ่งสี่หักออกครึ่งหนึ่งเหลือสอง เอาไปคูณกับหกเป็นสิบสองเพราะฉะนั้น จำนวนส่วนของกองมรดก ของเลขเศษส่วนกรุ๊ปเนี่ยกรุ๊ปเนี่ยแหละที่มีหกตัวนี่นะ นี่มีหกตัวเนี่ย จะได้เท่ากับสิบสอง นะครับ นี่คือ <coughs> แบบฝึกหัด หนึ่ง นะครับเดี๋ยวจะมีอีกสองแบบฝึกหัดวันนี้ เอาทั้งหมดสามแบบฝึกหัดเพื่อที่จะให้พี่น้องได้เข้าใจวิธีการหาจำนวนส่วน ของกองมรดกนะครับ <coughs> อ่ะดูแบบฝึกหัดที่สองเลยพี่น้อง แบบฝึกหัดที่สองนะครับดูบนกระดานนะครับ ดูบนกระดานนะครับพี่น้องแบบฝึกหัดที่สอง อ่า <coughs> จงหา จำนวนกองของมรดก จากเลขเศษส่วน กรุ๊ปต่อไปนี้ <coughs> เลขเศษส่วนกรุ๊ปต่อไปนี้มีอะไรบ้าง หนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนสี่ สองส่วนสาม หนึ่งส่วนแปด หนึ่งส่วนสาม แล้วก็หนึ่งส่วนสี่ นะครับเนี่ยหามาสิ ว่า เอ่อมันจะมีจำนวนส่วนของกองมรดกเนี่ยเท่าไหร่ นะครับ วิธีทำขั้นตอนที่หนึ่ง จับคู่ตามาโซนก่อน แล้วก็ตัดออกหนึ่งตัว อ่าตามาโซนมีอะไร มีหนึ่งส่วนสามกับสองส่วนสามใช่ไหม ตัดออกไปหนึ่งตัว ตัดออกไปหนึ่งตัวใช่ไหม ต่อไป อ่าต่อไปพี่น้องดูต่อนะ มีอีกไหมตามาโซนเนี่ย ถ้ามีอีก มีอะไรมีสองหนึ่งสองส่วนสามกับหนึ่งส่วนสาม ก็ตัดออกไปอีกหนึ่งตัวนี่ตัดตัวนี้ออกไปอีกหนึ่งตัว นะครับ มีอีกไหมพี่น้องอ๋อมีสิ หนึ่งส่วนสี่ กับหนึ่งส่วนสี่ มันเหมือนกันก็ตัดออกไปหนึ่งตัว หนึ่งส่วนสี่หนึ่งส่วนสี่ก็ตัดหนึ่งส่วนสี่ออกไปอีกตัวหนึ่ง เหลือเลขกี่ตัวแล้ว เหลือเลขหนึ่งสองสามเหลือเลขสามตัว อ้าววิธีทำขั้น ขั้นตอนที่สอง จับคู่ตะดาโคน แล้วตัดส่วนน้อยออกไป ตะดาโคนแปลว่าส่วนน้อยหารส่วนมากลงตัว มีไหมมีครับ ก็คือหนึ่งส่วนสี่กับหนึ่งส่วนแปด ส่วนน้อยนี้ไปหารส่วนมากลงตัวพอดี วิธีก็คือตัดส่วนน้อยออกไป ส่วนน้อยก็คือหนึ่งส่วนสี่ก็ตัดหนึ่งส่วนสี่ออกไปเห็นนะ ตัดหนึ่งส่วนสี่ออกไปแล้วเหลือเลขสองตัวเลขสองตัว เอาวิธีทำข้อที่สาม จับคู่ตะวาฟก นะตะวาฟกมีไหมตะวาฟกก็คือ เป็นเลขคู่กันทั้งสองตัว อ้าวเลขคู่กันทั้งสองตัวไม่มี พอตะวาฟกไม่มี ก็ ไปหาขั้นตอนที่สี่เลยพอขั้นตอนไหนไม่มีก็เลื่อนขั้นตอนต่อไปหาขั้นตอนที่สี่ วิธีทำขั้นตอนที่สี่ให้จับคู่ตะบายุน ตะบายุนก็คือเลขตัวนั้นเป็นเลขคู่ตัวหนึ่ง เป็นเลขคี่ตัวหนึ่ง นี่แหละ เอาทั้งสองตัวมาคูณกัน <coughs> เอาทั้งสองตัวมาคูณกัน แปด คูณสาม เท่ากับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสี่ ข้อสรุปดังนั้น จำนวนส่วนของกองมรดก ของเลขเศษส่วนกรุ๊ปนี้ นะครับกรุ๊ปเนี่ยที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกของเลขกรุ๊ปเนี่ย ก็จะได้เท่ากับยี่สิบ สี่ นะพอแปดพอหาเสร็จเรียบร้อยแล้วมันเหลือสองตัวเนี่ย แปดมาคูณสามได้เท่าไหร่ยี่สิบสี่เพราะฉะนั้นจำนวนกองมรดกเนี่ยก็จะได้เท่ากับยี่สิบสี่ นะครับนี่คือ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งของการหาจำนวนส่วนของกองมรดกนะครับว่ากองมรดกเนี่ยแบ่งเป็นกี่ส่วนแบ่งเป็นกี่กองนะครับ วิธีการหาตรงนี้พี่น้องต้องแม่นยำ ต้องแม่นยำ ให้จำสองเรื่องด้วยกันนะ เรื่องที่หนึ่งเศษส่วนทั้งหมดในวิชาฟารอเอ็ดมีหกตัว ต้องทวนตรงนี้นะ มีหกตัว หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสาม สองส่วนสาม หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนหกแล้วก็หนึ่งส่วนแปด หกตัวแค่นี้แหละ เอาไหนลองว่าตามสิ ไม่ต้องไปเปิดดูหนังสือเลย เลขเศษส่วนในวิชาฟารอเอ็ดวิชาแบ่งมรดกมีหกตัว หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสาม สองส่วนสาม หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนหกแล้วก็หนึ่งส่วนแปด นะครับ นี่คือ สิ่งแรกที่พี่น้องต้องเข้าใจ พอขั้นต่อมาปั๊บพี่น้องต้องเข้าใจวิธีหาจำนวนส่วนของกองมรดกขั้นตอนที่หนึ่งหาตะมาโซนก่อน เอาตัวเหมือนกันพอได้ตัวเหมือนกันปั๊บตัดออกตัวหนึ่งนะ ขั้นตอนที่สองหาตะดาโคนส่วนน้อยหารส่วนมากลงตัวตัดตัวน้อยออกไปเหลือตัวมากค้างเอาไว้ นะ อันที่สามมีตะดาโคนมีตะวาฟกไหมตะวาฟกก็คือ ทั้งสองตัวเนี่ยเป็นเลขคู่กันทั้งทั้งสองตัวแต่ว่าตัวน้อยไปหารส่วนมากไม่ลงตัว วิธีการก็คือตัดตัวใดตัวหนึ่งออกก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้วเอาไปคูณจำนวนเต็ม ผลที่ออกมาก็คือ จำนวนกองของมรดกหรือจำนวนส่วนนะครับส่วนของกองมรดก แล้วก็วิธีที่สี่ก็คือถ้าสองตัวนะเป็นเลขคู่ตัวหนึ่งเป็นเลขคี่ตัวหนึ่งจับคูณกันเลย ภาษาอาหรับเรียกว่าตะบายุน คือ คือคืออะไรนะคือมันต่างกันตะบายุนคือเป็นคู่ตัวหนึ่งเป็นคี่ตัวหนึ่งก็จับคูณกัน พอจับคูณกันแล้วอย่างเช่นหนึ่งส่วนสามกับหนึ่งส่วนแปด แปดคูณสามเลยได้เท่ากับยี่สิบสี่ หรือหนึ่งส่วนสองกับหนึ่งส่วนสามเอาเอาสองคูณสามเลยก็ได้เท่ากับหก นะครับนี่คือ ผลที่ออกมาก็คือจำนวนส่วนของกองมรดกนะครับ อีกสักตัวอย่างหนึ่งพี่น้องแบบฝึกหัดข้อที่สามดูบนกระดานเลย แบบฝึกหัดที่สาม อ่า จงหาจำนวนกองของมรดก จากเศษส่วนกรุ๊ปต่อไปนี้ อ่าเศษส่วนกรุ๊ปต่อไปนี้ดูนะ มันมีอะไรบ้าง มีหนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนหก สองส่วนสาม หนึ่งส่วนหก หนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนสอง นะครับ เศษส่วนกรุ๊ปต่อไปเนี่ย จำนวนส่วนของกองมรดก มันจะได้เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำขั้นตอนที่หนึ่ง จับคู่ตามาโซนก่อน แล้วตัดออกหนึ่งตัว ตามาโซนมีไหมพี่น้องตามาโซนแปลว่าส่วนเหมือนกัน หนึ่งส่วนสามกับหนึ่งส่วนสามเนี่ยมันเหมือนกันจับทีละคู่นะเอ๊ะหนึ่งส่วนหกกับหนึ่งส่วนหกก็เหมือนกันด้วย นะครับแล้วก็หนึ่งส่วนสามก็มาเหมือนอีกตัวหนึ่ง จับทีละคู่ก่อน แล้วตัดออกหนึ่งตัว หนึ่งส่วนสามกับหนึ่งส่วนสามอ้าวมันเหมือนกันตัดออกหนึ่งตัว เห็นนะ ต่อไปสองส่วนสามกับหนึ่งส่วนสาม เหมือนกันไหมเหมือนกันเอาตัดออกอีกหนึ่งตัว นะครับเหมือนกันก็ตัดออกอีกหนึ่งตัว แล้วก็ดูซิ ตามาซนเนี่ยมีอีกหรือเปล่า ที่แปลว่าส่วนเหมือนกัน อ๋อมีหนึ่งส่วนหก กับหนึ่งส่วนหกสองตัวนี่เหมือนกันเลย ก็ตัดออกอีกตัวหนึ่ง นะพอตัดออกอีกตัวแล้วเหลือแคบลงแล้วเหลือสามตัว สามตัวเนี่ยเราก็ทำขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สองให้จับคู่ตดาคนแล้วตัดส่วนน้อยออกไปตดาคนแปลว่าส่วนน้อยหารส่วนมากลงตัวพอดี นะ ส่วนน้อย หารส่วนมากลงตัวพอดี นะ พอส่วนน้อยหารส่วนมากลงตัวพอดีก็ตัดส่วนน้อยออกหนึ่งตัว นะเอาส่วนน้อยตัดออกไป นะครับตัดออกไป ซึ่งเมื่อตัดออกไปแล้ว ส่วนน้อยหารส่วนมากลงตัวพอดีก็ตัดออกไป นะครับ อ้าวมีอีกเปล่าส่วนน้อยหารส่วนมากลงตัว พี่น้องดูนะตอนนี้ขั้นตอนที่สองนะ จับคู่ตดาคนตดาคน ส่วนน้อยหารส่วนมากลงตัวไอ้นี่ก็ส่วนน้อยหารส่วนมากลงตัวพอดี ก็จับทีละคู่ก่อนจับคู่นี้ก่อนนะจับคู่นี้ หนึ่งส่วนสามกับหนึ่งส่วนหก ส่วนน้อยหารส่วนมากลงตัวพอดีก็ตัดออกไปตัวหนึ่ง มีอีกเปล่าตดาคนมีอีกไหม ถ้ามีอีกก็จับอีก หนึ่งส่วนหกกับหนึ่งส่วนสองอ๋อสองนี้ ไปหารหก ลงตัวพอดี ก็ตัดตัวน้อยออกไปปุ๊บอ่าเหลืออยู่ตัวเดียว <coughs> เหลืออยู่ตัวเดียวพอเหลืออยู่ตัวเดียวปั๊บก็เอาตัวนี้นั่นแหละหกนี่แหละ จำนวนส่วนของกองมรดกของเลขเศษส่วนกรุ๊ปนี้ก็คือหก เพราะอะไรเพราะมันเหลืออยู่ตัวเดียว พอเหลือตัวเดียวก็เอาตัวนี้แหละมาเป็นจำนวนส่วนของกองมรดกเนี่ยได้เท่ากับหก นะครับ นี่คือ ตัวอย่างทั้งสามตัวอย่างที่ให้กับพี่น้องไปแล้วในวันนี้ นะครับทั้งสามตัวอย่างเนี่ยคิดว่า พี่ <coughs> น้องคงจะจดทัน หรือ ลองทำดูก็ได้ นะครับจากเลข ที่บอกว่าเป็นเศษส่วน อัตราส่วน ของการแบ่งมรดก ที่บอกว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่นะหกตัวเนี่ยวนเวียนอยู่ในโลกเลขหกตัวนี่แหละพอแล้ว เพราะว่าในโลกของการแบ่งมรดกมันก็มีแค่หกตัวนี่แหละ หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสาม สองส่วนสาม หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนหกแล้วก็หนึ่งส่วนแปด มันก็วนอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ตัวอย่างทั้งสามตัวอย่างนี้นะครับก็บอกให้พี่น้องได้รับทราบไปแล้ว วิธีการพี่น้องต้องกลับไป ทำความเข้าใจกับบทเรียนที่แปดตรงนี้ให้ดี ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพราะว่าในคาบต่อไปเนี่ย เราจะมาเรียนกันในบทที่เจ็ด บทที่เจ็ดก็จะอยู่ในไหนอ่ะ อยู่ในหน้าที่สิบเก้า อยู่ในหน้าที่สิบเก้า ตั้งแต่หน้าสิบเก้ามาถึง หน้าที่เท่าไหร่อ่ะสี่สิบสามเนี่ยพี่น้อง นั่นแหละตั้งหลายสิบหน้าเนี่ย ก็จะว่าด้วยเรื่องของการแบ่งมรดกลงลึกเกี่ยวกับการแบ่งมรดกแล้ว ก็คือเช่นลูกชายของผู้ตายได้รับกี่สภาพ นะลูกสาวของผู้ตายนะไม่ใช่ลูกชายลูกสาวของผู้ตาย ได้รับกี่สภาพ นะครับแล้วก็มีตัวอย่างอะไรบ้าง จากตารางตรงนั้นแหละจากตารางตรงนั้นแหละเดี๋ยวมาขึ้นกระดานแล้วก็แบ่งไปทีละขั้นตอนขั้นตอนขั้นตอน ก่อนที่จะถึงไปสู่การแบ่งตรงนั้นอัลฮัมดุลิลลาห์ เราได้เรียนเรียบร้อยไปแล้วนะ ว่า วิธีการหาจำนวนกองมรดก หรือวิธีการหาจำนวนส่วนของกองมรดกเนี่ยมันมันหายังไง มีขั้นตอนทำอย่างไร นะครับพี่น้องก็ลองไปฝึกดูนะครับจากบทเรียนที่แปดที่เราเรียนไปแล้วเนี่ยทั้งหมดสามคาบด้วยกัน นะครับตั้งแต่ตั้งแต่การหาตะมาโซนมาตะดาโคนมาตะวาโฟกมาตะบายนนะครับศัพท์สี่ตัวเนี่ยถ้าพี่น้องจะไม่จำเป็นภาษาอาหรับก็ได้ นะครับจำเป็นภาษาไทยเนี่ยส่วนเหมือนกันมีไหมส่วนน้อยหารส่วนมากลงตัวมีไหมเลขตัวเลขเป็นเลขคู่กันทั้งคู่เลยนะครับแต่ส่วนน้อยหารส่วนมากไม่ลงตัวก็หักออกตัวหนึ่งครึ่งหนึ่งเอาไปคูณจำนวนเต็มอย่างเงี้ยหรือตะบายนก็เป็นเลขคู่ตัวหนึ่งเป็นเลขคี่ตัวหนึ่งท่องเป็นภาษาไทยนี่ก็ได้ ให้มันจำ พอเวลาเข้าไปหา ที่มันจะยากเพราะอะไรเพราะพี่น้องไม่จำไม่จำวิธีการหาจำนวนส่วนของกองมรดกพี่น้องไม่จำพอไม่จำแล้วอะไรมันเกิดขึ้นล่ะพี่น้องโอ้ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ก็คือ พี่น้องเวลาจะไปหาจำนวนส่วนของกองมรดกอ้าวตรงเนี้ย เราเรียนตรงนี้แล้วใช่ไหมว่าลูกสาวนี่ได้รับมรดก สามสภาพเอาสภาพที่หนึ่งเอาตัวอย่างของลูกสาวโอ้โห พอได้ตัวอย่างมาแล้วปั๊บอ้าว วิธีการหาจำนวนส่วนของกองมรดก มันหาไม่เป็นทำไงก็ต้องไปเปิดดูอีกแล้วมันก็จะยากตรงเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเราจำ วิธีการหาจำนวนส่วนของกองมรดก พอจำตรงนี้แล้วหาได้แล้วลองไปฝึกดูนะหาได้แล้วอะไรเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอเวลาไปถึงแบ่งจริงปั๊บโอ้เนี่ย จำนวนส่วนของกองมรดกหรือมรดกเนี่ยแบ่งเป็นกี่กองรู้เลย นะรู้เลยอย่างเช่นอ้าวลูกสาวได้รับหนึ่งส่วนสอง นะครับ อ้าวลูกสาวได้รับหนึ่งส่วนสอง พี่สาวน้องสาวแม่ด้วยกันได้รับหนึ่งส่วนสามอย่างเงี้ยอ้าวมีหนึ่งส่วนสองตัวหนึ่งหนึ่งส่วนสามตัวหนึ่งแต่มาซนก็ไม่มีแต่วาฟกก็ไม่มีแต่ดาคนก็ไม่มีเหลืออะไรเลขคู่ตัวหนึ่งเลขคี่ตัวหนึ่งเอาสามไปคูณสองเลยมันก็จะได้หกแปลว่าทรัพย์สินนี่แบ่งออกเป็นหกกอง เป็นต้น นะครับนี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดความสะดวกง่ายดายเลยถ้าหากว่าพี่น้องหาจำนวนส่วนของกองมรดกอย่างแม่นยำแล้วก็รวดเร็วพอไปถึงตรงแบ่งปั๊บเนี่ยไม่ต้องไปทวนอีกแล้วโอ้ตอมฮาซนคืออะไรแต่ดาคนคืออะไรไม่ต้องไปทวนอีกแล้วนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ให้พี่น้องได้ไปฝึกดูนะครับในบทเรียนที่แปดนี้ต้องแม่นยำแม่นยำกับเลขเศษส่วนทั้งหมดหกตัวหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสาม สองส่วนสาม หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนหกแล้วก็หนึ่งส่วนแปดนะครับนี่แหละไปทบทวนก่อนแล้วกันเวลาหมดลงพอดีครับครั้งต่อไป เริ่มแบ่งมรดกกันแล้วนะครับในบทเรียนที่เจ็ดนะครับในคาบเรียนต่อไป สำหรับคาบนี้นะครับต้องจากพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตเตาฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์